ครับ สวัสดีครับ พ้อกับอิแตะพาซิ่งครับ มื้อนี้ผมก็ได้ มาเลาะแถว โอ้ย ภาพสิสั่นแหน่เด้อครับ ครับ มาชมฝายบ้านตาดครับ บ้านตาด ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ เป็นฝายเก็บน้ำวัดป่าครับ ฝายเก็บน้ำขนาดใหญ่เติบครับพุ่น โอ้ย เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งครับ ครับ วัดป่าหนองลองข้องครับ อยู่บ้านตาดครับ ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับผม พุ่นทีมงาน แมคโครหนึ่งสองสามสี่ห้า โกเบ้สามครับ แคทหนึ่ง โอโกเบ้อีกคันหนึ่งครับ โกเบ้สี่ครับ แคททามิล่าคันหนึ่ง แล้วก็คันสมคันหนึ่งครับ บ่ได้ถ่ายอ่างเก็บน้ำเพื่อน ขุดเป็นสองชั้นครับนี่ ขุดเป็นสองชั้น เอ้เพิ่น ถนนหนทางเพิ่นครับ ครับ อ่างเก็บน้ำ เพิ่นก็มีแท็งน้ำประปาแท็งใหญ่ครับพุ่น จะทำเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ ครับผม ขึ้นตอม่อไว้แล้วครับ ครับผม ขึ้นตอม่อไว้แล้ว ผมก็บ่สามารถลงไปถ่ายทางใต้ได้ครับ ร้อนโพดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งข้างใต้มีทรายมันฟังว่าบึ้บบึ้บบ่น่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่า
ล่วงลงไปก็พ้อมีแต่ทรายครับบัดนี้ นี่ครับ พ้อทราย
นี่เวลาเขาคนไปทรายมันฟังมันบึบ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 ไหม
ครับ พ้อทรายครับ อยู่ฝายบ้านตาดครับ ตำบลตะโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษครับนี่กำลังก่อสร้างใกล้ความจริงแล้วล่ะครับนี่ ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วนี่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์บอกว่า
ก็สิอยู่ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สิอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ครับบรรยากาศครับ รอบนอกฝายสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของบ้านตาดครับ แหล่งท่องเที่ยวของบ้านตาด ครับ เพิ่น แต่งสโลปเป็นสองพักครับ พุ่นครับ โป๊ะลอยน้ำเพิ่นก็ลงไว้แล้วครับพุ่น ไว้แต่ตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่นก็เอาลงไว้แล้วพุ่นนะครับ เพิ่นก็เร่งไม้เร่งมือครับ ครับ ทีมงานรถดำเพิ่นก็แล่นงานของเพิ่น เขตบ้านตาด เขตนี้ก็สิเป็น สวนส้มโอครับมีแต่สวนส้มโอเด้ครับนี่ ผลหมากรากไม้เพิ่นครับสวนส้มโอ เป็นสวนส้มโอเป็นไร่มันสำปะหลังเข้าไปเป็นสวนส้มโอครับ นี่นะครับ น้ำเพิ่น ครับ อ่างเก็บน้ำเพิ่นครับโอ้อลังการเลยครับ เก็บกักน้ำได้อย่างหลายเลยครับ ครับผม กับทิศตะวัน ตกขึ้นไปพุ่นก็จะเป็น นี่ครับ นั่นก็จะเป็น ไอ้ช่องน้ำไหลลงห้วยครับนี่ ช่องน้ำไหลลงห้วยครับ ครับ <coughs> ทีมงานสิบล้อเพื่อน ใกล้ความจริงแล้วครับ ก็สิมีผลนะครับ เป็นวัดป่าครับ ลิงป่าก็มีเด้อครับบ้านตาดนี่ เป็นวัดป่าเก่าแก่ดั้งเดิมครับ หลายตั้งแต่ผมบ่ทันเกิดครับ สี่สิบห้าสิบปีได้ละมั้งครับนี่ถือว่า ด้นแห้งอาจจะเป็นเจ็ดสิบปีหรือแปดสิบปีหรือร้อยปีก็ว่าได้ครับประวัติเพิ่นในวัดป่านี่ ตั้งแต่ตั้งโน่นตั้งหมู่บ้านมาครับ ครับ อ่างเก็บน้ำบ้านตาด ตำบลตะโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ เพิ่นก็ได้ทำการขุดลอก หนองเก่าเพิ่นขยายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับบัดนี้ ได้ทำน้ำประปาพลังงานแสงอาทิตย์ กำลังเริ่มก่อสร้างครับ ครับ เป็นงานที่ ใหญ่เติบครับอลังการครับ ครับ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของบ้านตาดครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็ได้มากับบักหลาพาเลาะครับนี่ บักหลาพามาเลาะครับนี่ บักหลาพามาเลาะ บักหลาเพิ่นได้พามาเลาะก็เลยมาเลาะแถวนี้ครับนี่ ผมก็ได้ มาเลาะชมเบิ่งการขุดนอกขุดลอก คลองน้ำห้วยผายเก็บน้ำครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่งผมจะได้ถ่ายคลิปหลากหลายครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้พี่ๆน้องๆได้ติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับที่ กดติดตามกด Subscribe ให้ผม ครับผม นี่คือการทำงานของ โอ้ สิบล้อครับเป็นทรายซักครับ ซักตึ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 กเลยครับ อ่าถอยไหม ครับถอยไหม ครับ มันเป็นทรายซักครับ ว้าวดัน ดัน โกเบวิ่งเข้าไปช่วยโอ้ ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เออ บอกแบกเอ็นกันแท้เลยไปเลยครับ ครับ ไปแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ <coughs> ให้การติดตามให้การอันนั้น ผมก็คลิปนี้ผมก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกด ซับกระดิ่งให้ผมนำเด้อครับ ไว้พ้อคลิปใหม่ๆครับ ก็จั่งใดก็ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ